สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ กับเช้าวันจันทร์ที่ 30 เดือนกันยายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 6 โมงเช้าครับ มาเลาะเล่นนำท่งอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นพี่น้องเบิ่ง 6 โมงเช้าครับพี่น้องนี่ วันจันทร์ที่ 30 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 6 โมงเช้าครับ ป๊าด ตะเว็นก็จะได้งามคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย พาย่างเลาะเล่นนำท่งอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ ฟังเสียงนก เสียงกาครับ นกเขาก็ขันครับ นี่แหละครับ นาบ่าวบรรลุ บ่งามส่ำหมู่เพิ่นดอกครับ อันหมู่ถ่ายนั่นไปหาถ่ายของหมู่เพิ่นให้พี่น้องเบิ่ง พาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้า ข้าวก็บ่งามปานของหมู่เพิ่นดอกพี่น้อง เช้านี้พาย่างลงมาเล่น มาเบิ่งทุ่งนาครับ นี่แหละครับ ข้าวแปลงนี่ ไฮ่นี่ ของบ่าวบรรลุนี่ พุ้นขึ้นไปพุ้น มีแต่หญ้าพี่น้อง แปลงนี้แม่นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้านี่ 8-7 ไร่ครับ แปลงนี้มันข้าวเหนียวครับพี่น้อง ทางนาบ่าวบรรลุมีแต่กกสะแบงครับ สายพันธุ์เดียวกันกับกกยางครับ กกสะแบง หลายแต่กี้ สมัยแต่กี้หลายครับ เต็มไปหมดเลยครับ ซุมื้อบ่เหลือแล้วครับ ตัดไม้ไปขายให้โรงไฟฟ้าหมด กกสะแบงไปหมดแล้วครับ กกดอกสโหนครับนี่พี่น้อง ไปแกงส้มครับ ลงตะเว็นขึ้นครับ ข้าวก็กลมมันก็มานแล้วครับ สิถอกแล้ว เบิ่งพี่น้อง นี่มานแล้วครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิถอกนี่ ประมาณวันที่ 10 ตุลานี่แหละครับ ถอก บรรยากาศครับ ของวันที่ 30 จันทร์ที่ 30 เดือนกันยายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 6 โมงกว่า ขณะเริ่มถ่ายนี่ 6 โมงตรงครับ กับบรรยากาศตอนเช้าครับ บ่าวบรรลุพาย่างเบิ่ง พาย่างเบิ่งบรรยากาศของแต่ละมื้อครับ เอาเพิ่นคือให้เฝ้าระวังครับ ว่า 3 มื้อฮอดวันที่เท่าใด เพิ่นว่าฝนสิตก มันคือเงียบ หญ้าหลายคักครับพี่น้อง นำถนน ที่จะตัดให้งัวดีคัก บรรยากาศเช้านี้ก็ปลอดโปร่งครับ มีครึ้มฟ้าแหน่ แต่ว่าก็เห็นแสงตะเว็นขึ้นครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ่าวบรรลุว่าสิพาเลาะเล่นนำท่งนำท่าจั่งซี้แหละครับ ตอนเช้าตอนแลง เบิ่งบรรยากาศครับ เช้านี้อากาศดีครับ สำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง กับบรรยากาศนำทุ่งนำท่าครับ เช้านี้สวัสดีครับ